วิธีการใช้งานแอปรายงานกำลังพลนะครับ อันดับแรกเลย เราเข้ามาเราสแกน QR code แล้วก็เข้ามาที่โดยใช้ไลน์นะครับสแกน QR code เข้ามา สแกนเสร็จมันขึ้นหน้าจอขึ้นมานะครับ เราก็เลือกแตะที่ลิงก์นะครับมันก็จะเข้ามาที่ระบบการแอปทันที เมื่อเข้ามาเจอหน้าตาแอปแบบนี้นะครับให้เราแตะที่รูปที่ใส่หมวกจราจรนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นหน้าจอต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ที่เราใช้งานนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้เราก็มาเลือกใช้ตรงงาน ตรงหน้าจอนี้จะมีทั้งงานประจำวันแล้วก็งานรายงานกำลังพลนะครับ เราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับอันแรกเรามาที่งานประจำวันนะครับ เราเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีทั้งงานที่เกี่ยวข้องและแม้กระทั่งลงเวลาทำงานนะครับ ก็อยู่ในนี้หมดนะฮะตอนนี้เป็น บันทึกในการเข้าออกนะครับไม่ผ่านนะหรือจะเข้ามาที่ การตรวจสอบรายชื่อนะครับ ตรวจสอบรายชื่อว่าที่ขออนุญาตนอกพื้นที่นะฮะนี่ก็จะเห็น นะครับเราก็จะขึ้นมาเราพิมพ์ชื่อเข้าไปก็ได้นะมันจะขึ้นมานะรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง user นะครับแล้วก็แอดมินที่ดูแลสามารถตรวจสอบได้เช่นกันนะครับไปดู Open เราต้องการค้นหาแล้วก็พิมพ์ตรงช่องค้นหานะครับ พิมพ์ชื่อไปเลยแล้วจะขึ้นมาในทั้งหมดนะครับนะว่ามีใครบ้างนะครับตัวอย่างเช่นเคสนี้นะครับก็จะขึ้นมาเลยนะถ้าเราอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเราก็แตะที่เครื่องหมายบวกครับ นะมันจะมีข้อมูลแจ้งออกมาหมดนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็น บันทึกเข้าจอดประจำวันในพื้นที่นะครับสำหรับคีย์วิธีการใช้งานเราก็เลือกได้นะครับว่าจะอัพเป็นหน่วยงานไหนนะครับก็จำนวนรถกี่คันกี่คันของแผนกไหน นะเราก็คีย์ลงไปได้เลยนะกี่คันกี่คัน นะครับ ต่อมาเป็นการกรอกข้อมูล แบบฟอร์มรายงานการฉีดวัคซีนนะฮะขอความร่วมมือนะท่านที่ไปฉีดวัคซีนเข็ม1 2 3มานะก็คีย์ข้อมูลเข็มล่าสุดของท่านเลย เนี่ยลงไปในแอปได้เลยนะครับ วิธีการคีย์ก็ไม่ยากครับนะเราดูง่ายๆนะครับเราสามารถตรวจสอบรายชื่อการฉีดได้นะต่อมาเป็นการใช้แอป บันทึกเวลาทำงาน ของเรานะครับระบบลงเวลาทำงานนะครับแต่เข้าไปก็จะสามารถ เลือกชื่อของเรานะครับเลือกชื่อแต่เข้าไปนะครับ ระบบทั้งหมดนี้นะมันจะเข้าไปแจ้งเตือนที่ในไลน์กลุ่มเราด้วยนะครับ วิธีการใช้งานนะแตะลงเวลาเข้างาน นะ เลือกชื่อที่เป็นชื่อตัวเองนะในที่นี้ทดสอบการใช้งานโดยการเลือกชื่อของ คุณ สุรัตน์นะฮะเฉลิมสิงห์นะครับ จะแกะนะครับแล้วแตะเลือกชื่อเสร็จแล้วเราก็เลือกแตะลงเวลามาทำงานนะครับสีน้ำเงินนะฮะข้อมูลก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับอันนี้เวลากี่โมงเวลาออกก็เช่นกันนะครับ ก็เลือกชื่อมาแล้วก็เลือกเวลาออกกันเลยลงเวลาออกงานเนี่ยทีนี้ก็จะมีแยกนะเป็นของส่วนงานสถาบัน ส่วนงานธาราเขาชีจันทร์นะครับนะหรือว่า ในส่วนงานของธาราพัทยานะครับ ก็จะมีข้อมูลตรงนี้นะครับ นะ เราก็สามารถลงเวลาทำงานได้เลย ในส่วนของการตรวจเช็คนะฮะเราสามารถตรวจเช็คได้เช่นกันนะครับผ่านหน้าแอปได้เลย นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากรู้ค้นชื่อตัวเองค้นหาที่ค้นหาเราก็ใส่ชื่อไปมันก็จะขึ้นมานะครับยกตัวอย่างนะครับ แตะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมาทันที แล้วก็มีหนังคลายเครียดนะ ที่แนบมานะครับดูมิสเตอร์บีนคลายเครียดได้ ทำงานอย่างมีความสุขครับ มีความสุขและสนุกกับงานนะครับ สำหรับแอปรายงานกำลังพลนะครับตัวนี้จะเป็นสำหรับของหัวหน้าชุดเท่านั้นที่เป็นคน ทำการลงรายงานนะครับ สำหรับลูกชุดก็ไม่ต้อง เข้ามาลงรายงานนะครับสามารถดูสรุปรายงานได้อย่างเดียวก็พอนะครับ ครับนี่ฮะสรุปรายงานนะครับเราก็จะรู้ว่าวันนี้มาทำงานกี่คนนะสำหรับกลางวัน หรือถ้าใครจะดูสายบังคับบัญชาภายในหน่วยงานเราก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับแต่เข้าตรงสายบังคับบัญชาก็จะปกเข้ามาหน้าจอนี้ หรือถ้าใครจะดูยอดรวมทั้งหมดนะทุกหน่วยงานนะก็จะขึ้นมาเช้ากี่คนนะอันนี้ทั้งหมด3สัญญา ก็ขึ้นมาประมาณนี้ครับ3สัญญาสำหรับกลางวัน